สำหรับวันนี้ คุณครูก็จะมาสอนหน่วยที่ 9 การฝึกพิมพ์หนังสือราชการ ก่อนที่นักเรียนจะฝึกพิมพ์หนังสือราชการ ขอให้นักเรียนเตรียมเครื่องพิมพ์ดีด ให้พร้อมก่อนการใช้งานดังต่อไปนี้ 1. แผงนำกระดาษอยู่ที่เลข 0 2. ขอให้นักเรียนกั้นหน้าที่ 15 กั้นหลังที่ 85 ดูระยะบรรทัด ในการพิมพ์งาน ระยะบรรทัดที่ใช้ในการพิมพ์งานคือระยะบรรทัด 2 ให้นักเรียน นำกระดาษ ตราครุฑพร้อมกระดาษรองพิมพ์ ใส่ลงไปในแผงนำกระดาษ ใช้มือขวา บิดลูกบิด แล้วก็จัดกระดาษ ให้เรียบร้อย จุดเริ่มต้นของการจะพิมพ์ เลขที่ออกหนังสือ นักเรียนจะต้องสังเกต ขีดตัวทีเล็กๆตรงนี้ ซึ่งเรียกว่าระดับบรรทัด ให้ปรับระดับบรรทัด ให้ตรงกับเล็บครุฑ ทางด้านซ้าย แล้วเริ่มพิมพ์คำว่าที่ เคาะ1สท0671/14 ทับ ที่เคาะ1สท เคาะ1 0 6 7 1 จุด ให้นักศึกษาใส่จุด 1 4 1 4 นักเรียนก็จะสามารถพิมพ์เลขที่ ออกหนังสือ ได้อย่างถูกต้อง ต่อไป การพิมพ์ส่วนราชการเจ้าของเรื่อง มีหลักวิธีการพิมพ์ดังต่อไปนี้ ให้นักเรียน ไปที่กั้นหลัง นะคะ กั้นหลังของเราอยู่ที่ 85 คือตรงนี้ ให้นักเรียนไปที่กั้นหลัง เสร็จแล้วเวลาจะพิมพ์ ให้สังเกต บรรทัดแรกจะเป็นชื่อของหน่วยงาน ที่จะออกหนังสือ จดหมายฉบับนี้ออกจากศูนย์ฝึกอบรมวิศวกรรมเกษตร ที่อยู่คือตำบลบางพูน อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์ ส่วนราชการเจ้าของหนังสือจะมีอยู่ประมาณ 3 บรรทัด หลักวิธีการพิมพ์ก็คือบรรทัดไหนที่มันยาวที่สุด ให้เรานับจำนวนอักษรว่ามีกี่ตัวอักษร เช่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 ตัวอักษร ให้เรากดถอยหลัง กลับไปทั้งหมด 21 ตัว เพื่อที่จะไปเริ่มต้นพิมพ์ตรงสอศาลา ดูนะคะ เลื่อน ตัวที่จะพิมพ์อยู่กั้นหลังสุด แล้วกดถอยหลังไปยังจำนวนตัวอักษรที่นับได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 พอพิมพ์ตรงนี้ได้ปุ๊บ ถ้าหนูจะพิมพ์บรรทัดต่อไปให้อยู่ตรงกัน พอดีเลยครูมีตัวช่วยให้ กดตัวนี้ ล็อกไว้เลย ดูนะคะ 0 0 ฝึก อบรม วิศวกรรม ถ้าไม่พอนะคะ ถ้าสมมติหนูไม่พอ หนูก็ขอแป้นตัวอักษร เกษตร ปัดแคร่